ดูตัวดิ มึงก็ล้วงอะไรจังเลยอีดอกนี่ มีอยู่อันเดียวอะมึงไม่ได้ใช้ก็ตัดให้คนอื่นไปปะ หาเกะกะจังเลยฮะมีอยู่เท่านั้นนะ อะไร
ตกใจของกู
เออคุณครับ คุณญาติครับ ญาติญาติครับญาติ ญาติอยู่ไหนครับญาติ ผัวคุณผัวคุณชื่ออะไรนะครับ
ไม่กล้วย แต่แต่ดี
daddy daddy อยู่ไหนครับ daddy มาช่วยประคองคนไข้หน่อยครับ
แต่ดี
เออสักครู่นะครับ
แป๊บนึงนะครับ
ไอ้กล้วย ไปเร็ว
มาดูเมียคุณหน่อยครับ
อ๋อ สวัสดี
เห็นหักแล้ว
บี บีเป็นไงบ้าง อืม เป็นห่วงเมียนะฮะ
รักกันนะเด้อผมก็ดีใจครับ
มันมัน มันเหม็นมันก็ต้องทนนะฮะเมีย มันเมียฮะโอ้ย
ได้ดี
โอ้ยแล้วจับแม่นด้วย
เออเอาเป็นว่าผมจะวัด ที่ประจรคนไข้ช่วยจับหน่อยแล้วกันนะครับ
ได้ไม่ใช่ หมายถึงมันจะไปจับอะไรของเขาเลยอีบี
และจับนี่จับไม่แรงนะเมียคุณเนี่ย
นิ่มครับ
จับแบบทนุถนอม
นิ่มนิ่มนิ่ม เรียกว่าเหมือนเล่นกับพวกหอยเม่นนะฮะ
ครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะตรวจชีพจรคนไข้นะครับ
ครับ หมอ อะไรอะน่ะ
ครับ ก็ที่วัดหัวใจไงครับ
แล้วมันไม่เก็บใส่กระเป๋าเรา
ก็นี่มันกระเป๋าหมอครับ
มันไม่ใช่ที่เก็บตรงนั้นน่ะ
คุณอย่ามาเถียงหมอได้ไหม
แล้วมันใช่ที่เก็บไหมเรา
มันหมอจะเก็บตรงนี้หรือตรงไหนมันก็เรื่องของหมอ
มันไม่ใช่มันน่าเกลียดหมอ
มันของคุณหมอคุณจะมาเถียงคุณได้ยังไงอะครับ
อ่าผมไม่
ผมเป็นนายแพทย์ มันไม่ต้องพูด
มึงไม่คิดจะขัดขืนอะไรเลย ชอบครับ
ขออนุญาตเอ่อปฏิบัติจรนะครับ
เป็นไงบ้างหมอ
โอ้ คุณครับ
ครับ
ผมว่าจองซาร่าเถอะครับ
จองทำไมอ่ะ
เมียคุณหัวใจไม่เต้นแล้วครับ
มันจะเต้นได้ไงก็มึงไม่ใส่หูอ่ะ
เมียคุณขำอ่ะ
บีเป็นคนตลก
อ๋อเหรอครับ
ครับ
ครับแป๊บนึงครับ
ใส่หูด้วยใส่หูด้วย ไงบ้างหมอ
โอ้คุณครับ
ครับ
อันตรายมากเลยนะครับเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เมียหมอเนี่ยหัวใจเต้นอ่อนนะ
เมียหมอไหนเมียผมเมียผมเมียผม เมียผม
สวัสดี
ฮะ
หนูไปได้กับเขาแล้วเหรอ
เขาอาจจะชอบบีก็ได้นะเมียผม
เป็นคนกันเองครับอย่าถือสาผมเลยนะครับ
อ่าครับ
เออเมียคุณนะครับดูแล้วเนี่ยหัวใจเต้นอ่อนมาก
ทำไงอ่ะ
ผมว่าน่าจะต้องฉีดยากระตุ้นหัวใจหน่อยครับ
เข็มใหญ่ไหม
ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ
นิดเดียวเหมือนฉีดวัคซีนอ่ะ
นิดเดียวครับ รอรอหน่อยนะครับ
แต่ดี
นะ
บีกลัวเข็มนะ
นิดเดียว
ไม่เอา
นี่ตั้งแต่ป่วยไม่แปรงฟันเลยใช่ไหม
แต่ดีไม่แปลงอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวคืนนี้เขาแปรงให้นะ
แปลงให้ด้วยนะ
ได้ได้ตัวชอบกัดแปรงขาดหมดเลยอะ
แม่ดีชอบเอาข้างล่างข้างบนด้วยนะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้โห แต่ดี
ฮะ
เข็มอะไรอันหน่อยเดียวนะ
โอ้ย ถ้าใหญ่กว่านี้ต้องใช้แทงฉีดนะมึงอะ
เอาเป็นว่าจับคนไข้ให้อยู่นิ่งๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวเข็มเนี่ยมันจะหักคาแขนได้มันอันตรายครับ
อันนี้
เขาไม่ชอบเลยนะ
จับจับเมียคุณหน่อยครับ
เขาไม่ค่อยชอบอ่ะ
คุณจะให้ผมรักษาเมียคุณไหม
อารักษาเขาไม่ชอบ
จับครับจับครับคุณอย่าดิ้นสิครับ เป็นไงบ้างครับอาการ
หนาวครับ
อาคนไข้หนาวแล้วครับ
กูเนี่ยหนาว ไอ้หมอ
คุณไปเล่นน้ำที่ไหนมาครับเนี่ย
มึงรู้ป่ะกูหายใจไม่ออก บ้าปะเนี่ยหมอ
ครับ
หายเปียกกูหมดแล้วเนี่ย
คุณไปเล่นอะไรมาเนี่ย
ก็หมอฉีดผมอะ
คุณจะตลกจริงๆเชียวนะครับ
ที่ไผ่นี่กระดิ่นเหลือเกิน
ผมว่า
อยู่เฉยๆมีน้ำเกลืออีกแล้วเหรอ
ให้น้ำเกลือเลยดีกว่าครับ นี่ครับผม
อ่า ตะลึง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 ตึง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 โอ๊ย เมียกูตายพอดี โอ้โหแล้วฟองฟอดเลยเนี่ย นานยังเนี่ย เอาไปไม่ใส่หัวเมียกูอะ
ผมชอบคุณครับ
อ่า โอ้โหอนามัยมากมึงใช้ปากกัด
ผมเป็นแพทย์คุณอย่ารั้นผมสิครับ
ติดเชื้อในกระแสเลือดแน่เมียกูอะ อืม หมอเป็นไงบ้าง ไม่ไหลว่ะ
ของใหม่นะครับหมอเพิ่งแกะเมื่อสักครู่นี้เอง
ก็มันของใหม่เนี่ยมันไม่ไหลเนี่ย
มันจะพังอะไรอีกนักหนาเนี่ย
เออมันเป็นหอย แดกน้ำเกลือแม่งเลย จะได้ไหมเนี่ยรักษาได้ไหม
ผมว่ารวมญาตินะครับ
ไอ้ แก้วต้นกินต้นหาต้นแอบไอ้กวง
เป็นไงพ่อเป็นไงอะ
หมอเรียกลมญาติ
รักษาได้ไหมพ่อเป็นอะไรหมอครับ
ยังไม่รู้เลยอะ
พ่อผมเป็นอะไรเหรอครับหมอ
เอ่อญาติมากันครบยังครับ
ไปครบแล้วครับ พ่อผมเป็นอะไรเหรอครับหมอ
เป็นไงบ้างคะ
เอ่อลุงครับ
อาการเป็นยังไง
ผมอยากให้ญาติทำใจทุกคนนะครับ ในเหตุการณ์ครั้งนี้ตั้งแต่หมอเนี่ย
ฮะ
แต่หมอ
จับมือ
เห็นพ่อผมพ่อผมเป็นอะไร
เออ ผมอยากจะบอกว่าอาการเนี้ยมัน
กูเจ้าของบ้านมึงตบกู
อาการมันเป็นยังไงเหรอครับพี่คำ
เฉยๆดิครับหมอจะเล่าอาการให้
ไม่อยู่เฉย
ให้ญาติฟัง
เห็นไหม มันสะกิดผม
ถึงไหนแล้ววะ
ชลบุรีครับ
อาการพ่อผมเป็นยังไงครับ
อาการคุณคนป่วยนะครับผมพูดตามตรงนะครับตั้งแต่ผมเนี่ยเรียนจบมายี่สิบสี่ชั่วโมงนี้
ฮะ
มึงเรียนยี่สิบสี่ปี
ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
มึงเพิ่งเป็นหมอได้วันเดียว
ครับผม
โอ้โหไปหามายังไงเนี่ย
นั่นนะสิกูงง
ไม่เป็นไรครับ หมอบอกมาได้เลยอาการพ่อผมเป็นยังไง
อาการคุณคนป่วยครับผมไม่เคยเจอเลยครับถ้าเกิดว่าคน คนทั่วไปเขามองว่าลักษณะเนี้ยน่าจะป่วยแต่ถ้าเกิดว่าทางการแพทย์เขาเรียกกันเขาจะเรียกว่าผีเข้าครับ
อืม
ว่ามึงสลับกันนะหมอนะ ถ้าชาวบ้านเขาเรียกกันเนี่ยโรคเนี้ยคือ
ป่วย
และถ้าการแพทย์เรียก
ผีเข้า
สมควรแล้วล่ะยี่สิบสี่ชั่วโมงมึงอะ แล้วเอาไง
แล้วจะทำแบบไหนล่ะครับหมอ
เออ
ไหนๆหมอมาแล้วก็ต้องช่วยพ่อผมไม่ได้นะครับหมอแล้วแล้วใครจะรักษาพ่อผมได้อะ
นั่นน่ะสิคะ
ผมมีอยู่คนหนึ่งช่วยได้ครับ
เขาเป็นใครครับ
เป็นอาจารย์รุ่นพี่ของผมเองเขาสามารถช่วยคนป่วยได้ผีโคงผีเข้าเนี่ยเขาสามารถจัดการได้เลยนะครับ
จริงเหรอครับเขาเก่งขนาดไหน
เขามียานอย่างรู้เขามียานอย่างรู้ครับอดีตปัจจุบันและอนาคตเดี๋ยวผมไปตามให้ใช่ครับ
อยากรู้หมดเลย ไปเรียกมาถ้ารักษาไม่ได้มึงเจ็บตัว
มันจะมีด้วยเหรอวะ
ต้องลองดูไว้เพื่อน
จะได้เรื่องไหมเนี่ยพี่